สวัสดีครับ พบกับเขยยวนครับผม วันนี้เขยยวนพามาดูเห็ดโคน ครั้งแรกของปี 46 ครับ เราลองเดินมาดูว่าจะเจอไหม ลองดูนะครับ โอเคครับเราก็เดินมาเรื่อยๆ โอเค นั่น เห็นแล้ว น่าจะบานแล้วด้วย ลองดู นี่ครับ รู้สึกว่าจะบาน หัวหลุด โดนฝนเมื่อวานครับ ดูถอนโอ้ดูก้านนี่ ก้านใหญ่ครับ ไม่ต้องจิ้มมาถอนเอาเลย นี่ครับ ดอกบาน นี่ครับ ดอกแรกของปี 46 ครับผม แรกของปี 46 ขายาวครับผม ขายาวมาก รู้สึกว่ายุงจะเยอะหน่อย ดูดอกนี้ ดอกนี้ ดอกเดียวครับ ลองไปดู กันต่อ นะครับ บานหมดแล้ว ได้เมื่อกี้ ดูนะครับ โคนมันใหญ่มาก น่าจะได้ผัดอยู่ ครับ เราไปดูกันข้างหน้า ดูสิ ผลงานจะเป็นไงบ้าง บรรยากาศยามเช้าครับ ร่มรื่น พากันเข้ามาดูเห็ด ไปดูข้างหน้าครับผม เมื่อก่อนขึ้นตรงนี้ครับ บริเวณนี้ หลายกิโลเลย แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาครับ ลองไปดู เรื่อยๆ ดูสิ จะมีอีกไหม เห็ดเขาจะออก ไม่เหมือนกัน ตอนนี้เด็ดเห็ดเดือน 6ก็อาจจะน้อยนิดนึง ไม่เหมือน เห็ด ประจำปีครับ เดือน 6อาจจะออกนิดหน่อย ไม่เยอะ ดูธรรมชาติ ดูเขาลอยเข้ามาดักไก่กัน ล้อมดักไก่ ไก่ป่า ธรรมชาติยัง ดีอยู่ครับแถวนี้ เราก็ลองไปดูอีกสิ ว่าจะเจอไหม เนี่ยเจอละหนึ่งดอก รู้สึกว่าจะขึ้นห่างโอเคดอกนี้ก็ยัง ไม่ค่อยเสียครับผม ลองดู โคนก็เสียนิดนึง โอเคเราลอง เดินดูกันต่อ ป่านี้รู้สึกว่าจะห่างอยู่ ข้างหน้าครับ ข้างหน้า นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับ นี่หัวหลุดหมดเลย นะครับ หัวหลุด ครับ ถอนเอา โดนฝน ลองจิ้มดูหน่อยครับ โดนฝนครับหัวเลยหลุดหมด ครับได้ นิดหนึ่ง นิดหนึ่งดูข้างหน้า ข้างหน้ารู้สึกว่า จะมีอยู่ นิดหน่อย นี่ครับ ม้วยเลย ม้วยแล้ว ไว้ปวกกิน ม้วยแล้วก็เอาไว้ให้ปวกกินนะครับ เป็นอาหารปวกต่อไป ลองดูดอกนี้สิ ดอกนี้ โอเคยังสวยอยู่ใช้ได้ นี่ดอกหนึ่งครับ พอใช้ได้อยู่ นี่ครับ สรุปตรงนี้ได้หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งรวมกับเมื่อกี้ ถุงหนึ่งบานหมดแล้ว โอเค เดี๋ยว ขอเก็บก่อนนะครับ ยังพอใช้ได้อยู่ อันไหนใช้ไม่ได้ก็ ปล่อยทำ ตามธรรมชาติ ให้ปลวกกินไปครับ โอเคเราลองเดินดูใหม่ ข้างหน้าจะมีไหม เมื่อวานไม่ได้ดูครับ ไม่มี โอเค ครับ มันก็เดินมาเรื่อยๆ มาเจอดอกสวย ดอกหนึ่งครับผม โอ้ยงามสุดๆ เจอดอกเดียวจริงๆ ใหม่ สิ เจอไหม ขึ้นห่างมาก เจอดอกแล้วครับ ลองดู สวยอยู่ เราจะไม่คุยนะ เราก็ ดูที่มันโผล่ๆแล้วกัน สองดอกนี้ ใช้ได้ ยอด เดี๋ยว ดูใหม่ นะครับ ครับสรุปผลงานครับผม เห็ดโคนปี 64 วันที่ 28 เมษายน
รอบแรก
ดูซิรอบแรกของปีเข้าไปม้วยหมดเลย แดงหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราไปหากันใหม่นะครับ สวัสดีครับ